สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้จะมา แอบ แกล้ง ไม่ได้เรียกว่าแอบแกล้งหรอก ทุกคนเขาจะมาแบบ เหมือนออกแนวแกล้งอะแต่ก็คือแบบ จะแกล้งจะแกล้งคุณสามีนะคะ จะแกล้งโอนะคะ เพราะว่าคุณแม่ ไปเจอ อ่า เหมือนประมาณว่าเหมือนเขาแบบ แอบคุยอะไร กับแฟนเก่านิดหน่อยแล้วคือเข้ากลุ่มกันอะไรเงี้ยแต่คุณแม่ยังไม่ได้สอบถามหรอกแต่คุณแม่จะแกล้งก่อน ทุกคน จะแกล้งก่อนจะแกล้งทำเป็นพูดแบบ มึงกูอะไรเงี้ย แต่ปกติจะแบบไม่คุยมึงกูกันทุกคนนะคะเดี๋ยวเรามาดู reaction ว่า คุณพ่อจะเป็นยังไงน้องไอ โอจะเป็นยังไงจะงงไหมว่าเอ๊ะเป็นอะไรอะไรเงี้ยแล้วเขาแล้วก็ค่อยมาเฉลยทีหลังนะคะเดี๋ยวเรามาแกล้งโอกันนะคะอาจจะถ่ายได้เป็นบางช่วงเป็นบางมุมนะคะแบบจะพยายามแอบถ่ายถ้าถ้าสมมติตั้งกล้องนางก็จะรู้ว่าแบบเออตั้งกล้องอะไรเงี้ยคิดว่าแบบเอ๊ะถ่ายคอนเทนต์อะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่นี้ไม่ได้คอนเทนต์ คุณแม่ เนี่ยแนนอะเพิ่งไปเจอตอนที่นางหลับอยู่พอดีแล้วแบบยังไม่ทันได้คุยกันแต่คือแบบ สงสัยตอนนี้ยังสงสัยอยู่ว่าอ้าว เข้ากลุ่มกับแฟนเก่าทำไม ทุกคนวันนี้วันที่ยี่สิบหก พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบ เจ็ดนะคะ แล้วนางเข้ากลุ่มวันที่ สิบสามตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่ผ่านมานี้ เดี๋ยวเรามาแกล้งพูด เหมือนโอถามว่าอะไรไปไหนก็พูดห้วนๆสั้นๆแล้วก็ขออนุญาตพูดมึงกูนะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาดูว่าโอจะงงไหมจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยทุกคนเราก็จะมาเฉลยทีหลัง นะคะ
อืมถึงไหนแล้วเหรอจ๊ะ
อืม
ได้เยอะขนาดนี้เหรอ
มึงจะไปไหน
ฮะ
มึงจะไปไหนวันนี้
ไปไหนอ่ะ ทำไมพูดอย่างนี้อ่ะ
ก็ถามกูถามว่ามึงจะไปไหน
อ้าวทำไมพูดแบบนี้
อ้าวทำไมอ่ะ
ฮะ
ก็ถามว่ามึงจะไปไหน
ฮะ น่ากลัวไม่พูดแบบนี้อ่ะ เป็นอะไรอีกเนี่ย
ฮะ
เป็นอะไรอีก
เป็นอะไรล่ะ
ทำไมมึงพูดอย่างนี้ล่ะ
อ้าว ก็จะไปรู้เหรอ ทำนิสัยยังไงก็ทำอย่างนั้นแหละ
ทำอะไรอ่ะ
ก็ลองคิดดูสิว่าทำอะไรผิดอ่ะ มีอะไรที่ไม่บอกแนนหรือเปล่า มีอะไรปิดบังไหมอ่ะ
ทำอะไรอีกวะ
มีไหม
ไม่มีหรอก
ไม่มีก็แสดงว่าไม่บอก
อะไรล่ะก็พูดมาสิ
เอาโทรศัพท์มาดูสิเอา
อยู่ไหน
ไม่รู้เลยเหรอว่าตรงไหนอะ
ไหนอ่ะ
ในข้อความคัดกรองอะ
อันไหน
อันแรกอะ อะไร
ไหนอ่ะ
เอาก็เนี่ยไม่เห็นเหรอ กดเข้าไปสิ ใคร
ไม่รู้
ใครสร้างกลุ่ม
ไม่รู้
แล้วมึงเป็นสมาชิกได้ไงมึงไม่รู้อ่ะ
อะไรวะ
แล้วอีกสองคนนี้ก็เพื่อนมึง และอีกคนหนึ่งก็แฟนเก่ามึง จะว่ามึงไม่ได้เข้า เออก็เป็นไปไม่ได้
ก็ไม่ได้เข้าไงก็ยังไม่ได้เข้าเลยไง
ก็ไม่ได้เข้า เอาถ้าอย่างนั้นมันจะกดออกได้ไง เอาถ้าสมมติ อันนั้นอะเอากดนี้ เดี๋ยวแป๊บนึง
อันเนี้ย
ไม่ได้ถาม แล้วมันบอกว่ามึงเป็นสมาชิกในกลุ่มอะ
มันมัน
แล้วก็เราเราก็สร้างวันที่วันที่เท่าไหร่เอา
ถ้าคัดกรองมาโอก็ยังไม่ได้โอยังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย สิบสามตุลา ถ้ารู้โอจะอันนี้เหรอแนน
ไหนว่าบล็อกมันไปแล้วไง
ก็บล็อกไปแล้ว
เอาบล็อกไปแล้วมันจะเชิญแล้วมันจะเข้ามาได้ไงเอา
เอาล็อกบล็อกถ้าถ้าไม่บล็อกมันก็ขึ้นชื่อดิ
ไปดูซิเอาไปไปเข้าดูในรายการที่บล็อกซิ
โอ้โห
มันก็มันเพิ่งออกไปไงคนสร้างกลุ่มอ่ะคนนั้นอ่ะเป็นคนสร้างกลุ่ม
เธอกลับไปคุยกับมันว่าตายห่าดีกว่า แค่คิดยังไม่เคยคิดถึงเลย
ว่าแล้วเดี๋ยวนี้อยากจะไปนอนแต่ที่บ้าน
โอ้ยแนนหนูไม่เคยคิดจะคุยกับมันเลยแนน
ใกล้ละใกล้จะได้ผัวใหม่ละ
แต่เธอชื่อไม่ขึ้นเลย
เนี่ย อีนี่เป็นคนสร้างนี่ เห็นไหม เป็นคนสร้างกลุ่มนี้ แล้วพอกดเข้ามาดูสมาชิก ใครเนี่ย
อันนี้ไอ้ทัศน์รุ่น
อันนี้เพื่อนโอ้ไม่ต้องพูดชื่อ
น้องฮะ อันนี้น้อง
ก็เป็นเพื่อนรู้จักกันทั้งสองคนน่ะ ทั้งผู้หญิงกับผู้ชาย แล้วที่ไม่มีหน้าโปรไฟล์ใคร บอก
อีแก้วไง
คนไหน
ถ้าไม่มีหน้าโปรไฟล์ก็ชื่ออีแก้วไง ผู้หญิงอีกคนเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ต้องไปพูดชื่อเขา
เนี่ยชื่ออีแก้ว เนี่ยเนี่ยมาธนาคายเงินเนี่ย
ไอไอนี่
ฮะ
เดี๋ยว เนี่ยใครสิริพเนี่ย
ลองลองเข้าไปดูดิไม่รู้จัก
อีคนสร้างกลุ่มอ่ะมันออกไปแล้ว
สิริพรจรมาใครวะ
บอกแล้ว อย่าให้กูสืบไม่ไม่อันนี้อันนี้ไม่ทำทันทันได้ทำอะไรเลยเนี่ย
ไปสืบเลยเนี่ย ผมไม่ทำอะไรอ่ะ
เอาไม่ทำอะไรเอา เอาให้คนดูสิเอา
ไม่ทำไมไม่มีอ่ะ
อืม
สิริพร
แล้วมันจะเข้ากลุ่มได้ไงอ่ะ
เรารู้ได้ไหมว่า เรา
เห็นไหมเนี่ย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 พอกดปุ๊บเนี่ย ลบออกจากกลุ่มบล็อกอะไรเงี้ยเห็นไหม มันจะเป็นไปได้ยังไงมันจะ เฟซบุ๊ก มันจะมาผสมกันถูกคนจังไอ้นี่ก็รู้จักทั้งสองคน
นี่เป็นผู้ดูแลใช่ไหม ถ้ามัน ถ้ามันขึ้นพูดอะไร
มันเป็นสมาชิกนั่นแหละแต่ไอ้คนนั้นเป็นคนสร้าง แฟนเธอ
นี่เนี่ยโอสาบานนี่โอ
เอาแล้วเอาแล้วโอโองงไหมล่ะเอาโอมองเห็นแบบแบบแบบแนนไหม
อันนี้ได้เลย ถ้าโอคิดแบบแนนโอว่าคิดว่าแนนเข้ากลุ่มเหมือนกันไง ก็แบบ
เออเห็นไหมก็เข้ากลุ่มไง
เออ แต่โอไม่ได้ทำเนอะ เดี๋ยวจะลองกดตั้งดู โอไม่ได้ตอแหลเลยมันสาบานนี่โอตายห่าตายหงเนี่ย
แล้วมันจะนั้นได้ไงเอาให้ใครดูก็ต้องนั้น
โอไม่รู้
มันอยู่ในข้อความคัดกรอง อยู่ในข้อความคัดกรองแล้วไอ้คนแฟนเก่า เธอเป็นคนสร้างมาแล้วเธอเป็นสมาชิกสามคนแล้วถ้ามันเป็นดึงมั่วซั่วหรือว่าดึงเอาคอมเมนต์เข้ามามาแนนจะไม่ว่าเลยนะเว้ยแต่นี้ คนนี้ก็รู้จักทั้งโอทั้งมัน
สมมติถ้ามันอยู่ในข้อความคัดกรองก็คือโอยังไม่ได้เข้าไปดูไงตัว ขนาด
ไม่เข้าไปดูโอเป็นผู้ดูแลได้เออเป็นสมาชิกได้ไงแล้วมันถามว่าจะออกจากกลุ่มไหมก็แสดงว่าเข้าอีกกลุ่มอยู่กลุ่มอยู่ไง
ถ้าสมมติมันมีคนสร้างเนี่ย
เออ
แล้วมันอยู่ในข้อความคัดกรองอ่ะคือเราไม่รู้ตัวไม่ใช่เหรอที่แนนเคยแบบ
ก็ไปหาข้อมูลมาสิเอามายืนยันสิอันนั้นเป็นหน้าที่โอ
ที่แนนเคยเอาจะไปหาได้ไงล่ะโอ้ย โอ้จะไปรู้ได้ไง
อ้าว แล้วนี่โอก็ปล่อยไว้ใช่ไหม
ไม่ใช่โอทำยังไง
โอไปหาข้อมูลมาสิ <coughs> ถ้าสมมติ
โอจะลองสร้างสร้างกลุ่มแบบเราคุยกันทำยังไง
โอยังไม่ได้
ลองดูว่ามันจะขึ้นไหม
โอ้ยลืมใครเข้ามา
ก็จะลองโอแนนเฟซใหม่แนนอะไรเงี้ยมันจะขึ้นแบบข้อความคัดกรองไหม ที่โอเค
ก็โอกับแนนคุยกันอยู่แล้วไง
ที่โอเคยตั้ง
ในแชทอ่ะมันก็ต้องมันก็ไม่ใช่คัดกรองไง โอต้องเอาคนที่โอไม่รู้จัก แล้ว แล้วไหนไหนบอกว่าบล็อกแล้ว บล็อกแล้วมันจะมาเชิญเข้ามากลุ่มได้ไง
ก็จะเป็นโอบล็อกโอ้ยโอบล็อกไปตั้งแต่อยู่คบกับแนนนะขนาดเธอชื่อยังหาไม่เจอเลย
บล็อกแล้วมันทำอะไรไม่ได้หรอก เอาไปดูที่บล็อกสิเอา
เออเข้าที่โอหาที่เข้าตรงที่บล็อกไม่เจอ ต้องเข้าตั้งค่าเปล่าไม่ด้วย นี่จะขึ้นคำว่าบอกอยู่ ซ้ายมือ อีกอันหนึ่งเปล่า อันนี้มันล็อกโปรไฟล์ไหมอ่ะ มันเนี่ยทำไม นี่ไงบล็อกตั้งแต่คนแรกเลย
อ่ะแล้วมันนั้นได้ไงเอา แล้วอย่าบอกว่ามันตั้งนานแล้วนะบอกไว้ก่อนมันไม่ใช่ตั้งนานเพราะว่าแนนดูข้อความ
เราก็ดูวันที่มันขึ้นสิบสามตุลาเอง
แนนดู เออแนนดูข้อความคัดกรองก่อนหน้านี้ไม่มีไม่มีอะไรเลย
เราก็ไม่รู้นี่
ถ้าอย่างนั้นโอก็ไปหาข้อมูลมาสิใน Google น่ะ เอามายืนยันสิอะแล้วอีกกลุ่มหนึ่งใครอะถ้าอย่างนั้นน่ะอะ
ไหนกลุ่มไหน
อันนี้ อุตส่าห์อันนี้อุตส่าห์ช่วยแล้วนั่นน่ะอะ อุตส่าห์เบี่ยงเบนไปคนอื่นแล้วนะ เนี่ยอ่ะ อันนี้ก็กลุ่มใช่ไหม
เดี๋ยวคน อืม
รู้จักไหม
อืม ไม่รู้จักใครเลย
มันจะอันนั้นได้ไง
บางที โอเข้า กลุ่มรถเนี่ย แล้วมันจะขึ้นมาแบบเนี้ย
<coughs> อีนั่นก็เข้ากลุ่มรถมั้งงั้นน่ะ
เนี่ยมันจะขึ้นมาแบบเนี้ย
ถูกคนดีจังเนาะเอาถ้าอย่างนั้นแนน
เนี่ย
คนอื่น
เนี่ยใช่ไหม
งั้นแฟนแนนเชิญแนนเข้ากลุ่มบ้างเอา ทุกคนมันน่าเชื่อไหมเอาถามหน่อยสิ หรือว่าใครมีความรู้อะไรสามารถเมนได้เลยนะ เสียงก็ยังไม่ค่อย มีอยู่
เดี๋ยวทักไปเลยไหม
ทักไปไหม
อยากรู้ไงว่าว่าใครสร้างกลุ่มนี้
โอ้ย มันไม่คุยหรอกมันก็ต้องรู้
ใช่ไหม
ต้องเตรียมกันน่ะ
อยากรู้ว่ามันสร้างตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
อะไรเนี่ยเออเนี่ยคนเนี้ยคือใครทักคนนี้สิเอา
ทีสิริพรนะ
เออ
มันทักไม่ได้ไง
เอางี้ก็ทักเพื่อนไอคนเนี้ยอ่ะโทรไปคุยเลยเปิดโฟนสิ
เออ
บอกเอ้ยเนี่ย แคปก่อนแคป สามคนอ่ะ แล้วก็ แคปหน้ากลุ่มด้วยสิว่าใครเป็นคนสร้างอ่ะ
เออ
บอกเออตอนนี้อยู่โรงงานโนต้องบอกงี้ ถ้าถามว่าอยู่กับใครไหมบอกไม่ต้องอยู่กับใครอยู่คนเดียว กำกำลังจะขับรถไปโรงงาน
ทักให้มันส่งรูปให้มันเห็นก่อนแล้วโทรไป
ส่งรูปแล้วก็โทรไปเลย
เออ เดี๋ยว เดี๋ยวเปิดดูสมาชิกนะ
มึง ชะตาขาดแน่ ไอโอบอกก่อน
ดูสมาชิก ทีทัชชัย
ทุกคนขอโทษนะคะที่พูด ไม่เพอ เห็นไหม นางก็สงสัย นางก็ต้องเข้าใจเหมือนที่แนนเข้าใจ อ่ะโทรไปเปิดโฟน ห้ามมาเอามืออึ้ง
อ๋อพี่อ๋อ
ทัด ทัดว่างเปล่า
ครับพี่ อ่าว่าว่าไงครับพี่
ทัดเห็นกลุ่มที่พี่ส่งมาให้ทัดดูไหม
เห็นครับเห็นครับ
ใครมันสร้างวะทัด
ไม่รู้เหมือนกันพี่ของผมมันก็ไม่ขึ้นนะครับ
เอาของทัดไม่ขึ้นเหรอ
ไม่ขึ้นครับพี่ไม่ขึ้นครับ
เอ้าทำไมมาขึ้นเฟซแบบเหมือนในคัดกรองของผมวะแล้วมีชื่อไอ้แก้วอ่ะ
ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะพี่ของผมมันไม่ขึ้นนะครับ
แล้วก็มี ใครชื่อสิริพรก็ไม่รู้ทัด
เรามันมันรวนหรือเปล่าพี่
พี่ก็ไม่รู้
ผมไม่ได้ยุ่งกับมันเลยครับ
ทัดทัดไม่ได้แบบมีใครมาเชิญทัดเข้ากลุ่มใช่ไหม
ไม่ไม่ครับพี่ผมไม่ได้ยุ่งอะไรเลยครับ
อ๋อโอเคทัดพี่สงสัยเฉย เออว่าอยู่ดีมันขึ้นใน
อ๋อครับครับ
ในข้อความคัดกรองได้ไง
ไม่ได้ยุ่งเลยครับพี่โอ
ในข้อความคัดกรองทัดก็ไม่ขึ้นใช่ไหม
ครับครับ ไม่ขึ้นครับพี่ขึ้นครับ
ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะที่ไม่พูดด้วยพอนะคะ
โอเครบกวนเลยทัด โอเคขอบใจมาก
ครับครับไม่
อันนี้แค่
ครับผม
ไม่เป็นไร
แค่แบบ
ครับ
ครับครับสวัสดีครับพี่โอ
ครับผม
จะแกล้ง
ครับ
เฉยๆแต่ยังไม่รู้แน่นอน
เนี่ยน้องมันไม่รู้ไอ้นี่มันซื่อบื้อจะตายแน่น ไอ้เนี่ย นิสัยโคตรดีเลย มันเป็นทหารเนี่ย เมื่อก่อน
ผมไม่ต้องไป อันนั้นนะเขาเป็นแค่ตัวประกอบว่าซื่อบื้ออะไรเงี้ยผมไม่ต้องไปพูดถึงคนอื่นหรอกเอาเนี่ยแหละ
เออมันเอาแนนถ้าถ้าคนมันซื่อจริงๆมันก็มันก็จะตอบได้ไงบอก
อ่ะอย่างนั้นโอก็ลอง
เออมีคนทักมาอะไรอย่างนี้หรือเปล่าแนน
โอก็ลองดิเอาเอาลองคนอื่นก็ได้ที่โอยังไม่เคยแชทกันอะ ที่โอบล็อกไว้เอ้ย
ที่มันเคยคุยอย่างเงี้ยเหรอ
เออเอาอิมัดก็ได้
เอาเอา เดี๋ยวถ้ามันเด้งขึ้นไปหามันล่ะ
ไม่เป็นไรหรอก แล้วใครอีก พ่อได้แชทไหมพ่อแชทแล้ว
เนาะ
เอาคน
อยากรู้มันทำยังไงนึกไม่ออก
เนี่ยบอกให้นะถ้าเป็นบางคนนะโดนตั้งแต่อยู่ในที่นอนแล้ว มองแล้วมองอีกนะบอกก่อน ควยขาดไม่รู้เว้ย ประจานแม่งเลย
เอ๊ะยังไม่เคยคิดเลยโอ้
แล้วเสียงสั่นทำไม
เสียงสั้นอะไร
ไม่ต้องหรอก
ยังไม่ได้เสียงสั้นเลย
เอางั้นงั้นไปหาข้อมูลมาเอามันจะเข้าไปได้ไงเอา
ถ้าจำจริงขอให้รถแหกโค้งเลย
ไม่ต้องไปสาบานอย่างอื่นหรอก ถ้าถ้าอยากอันนั้นจริงๆจะให้ไปแต่คือแบบว่า มีธุระอะไรคุยกันวะ
ให้ไปไม่ไปเลย
งงงงมากขนาด โอ้บอกให้แนนไปเที่ยว ไปกับคนนั้นคนนี้ไปไหนตอนไหน โอ้เปิดโอกาสให้แนนไปแนนยังไม่ไปเลย
ให้คนอื่นรู้ทำไม
ทำไมอ่ะ อันนี้ก็ความดีของแนนไงแนนต้องประกาศให้โลกรู้ไง
ต้อง
ว่าแนนซื่อสัตย์ไงอันนี้แนนก็ประกาศให้โออย่างของโอต้องขุดออกมาให้คนอื่นเขารู้ ดีนะที่แบบ แม่อยู่อะ อย่างงั้นได้ตื่นตั้งแต่ตั้งแต่เที่ยงแล้วแหละบอกให้
โดนแน่ๆตื่นแต่เที่ยงไม่ได้หลับไม่นอน
เห็นแล้ว นอนคว่ำอยู่ คิดถึงหน้าไอ้อ้วนก่อนเลย
เออ คิดถึงหน้ามันทำไมอ่ะ
เอาเร็วสิ
สร้างไม่เป็นอ่ะ นั่นขับไปก่อนเดี๋ยวลองสร้างไปเรื่อย